ากให้ทั้งคู่ช่วยกันนิยามความสัมพันธ์ของเราได้ไหมคะว่ามันคือยังไงจริงๆแล้ว
อื
โอ
ม้ คือสำหรับหนูอะ
แล้วเดี๋ยววันนี้เขาจะนอนหลับฝันดีกันหมดแล้วแฟนๆเนี่ย
ของหนูอะมันพูดยากมากด้วยความที่มันเริ่มต้นมาแบบเป็นน้องสาวที่เรารักมาตลอด7
มันยังไง
ปีอะจนวันเนี้ยที่เราได้มาร่วมงานกันมาแบบเป็น work partner เป็นเหมือนแบบ เหมือนใช้ชีวิตด้วยกันทุกวันเลยอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนแบบอธิบายยากว่ามันคือความสัมพันธ์แบบไหน
อืมอืม อืม
ใช่แต่ว่าคือ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนหนึ่งที่เรารักมากและหวังดีกับเขามากเลยอะเป็นน้องที่เรารักรักและหวังดีจริงๆพูดกับเขามาตลอดค่ะ
อืมอืม อ๋อ เอออ่ะน้องน้องหมิวเหรอคะเดี๋ยวพี่จะปล่อยกลับบ้านแล้วสอง
เป็นคนที่ไม่อยากให้หายออกไปจากชีวิต
อือหือ่
ไม่วาในอีกข้างหน้า1 ปี2 ปี5 ปี10 ปี ไม่อยากให้หายไปอยากให้แบบอยู่อย่างนี้ อยู่ใกล้ชิดกันตลอดไปไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนหรือว่าในการทำงานหรือไม่ทำงานแต่ว่า
อืม อืม
ไม่อยากให้เขาหายไปจริง
อืม
อืม
ๆอืม
ยินดีด้วยพี่เชื่อว่ามันจะเป็นอย่างที่พวกเราอยากให้
โอ้
สวมแหวนเลยไหม
เป็น
<laughs> ก็แบบยินดีด้วย
เออหรือแบบ
ไม่หมายถึงว่าพี่รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ดีใจกับทั้งสองคนแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ
Are we engaged?